สวีดัสสวัสดีครับมาอยู่ เจ ไอ ดับเบิลยู โอ นะฮะจากช่องเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบนะฮะวันนี้มากับ Wild West Gold มาแล้วฮะทุกคน กับทุนห้าพันนะฮะโอ้โห bet ธรรมดาไปโทโบไปดิโทโบไปดิมาดิ ก็มาดิครับไปไหนล่ะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดๆนะฮะกับ bet สามสิบ เอาเรื่องเฮ้ย บอกแล้วไม่ต้องซื้อวันนี้ฮะคอนเทนต์ไม่ซื้อ free spin นะฮะ เน้นปั่นธรรมดาแบบโทโบเปิดโหมดเลยฮะ มาดิครับ ขอดาวก่อนได้ไหม มาดิ โอ้โหเงียบกริบฮะ บุตรแห่ง Wild West Gold กลับมาแล้วนะเฮ้ยมันต้องแบบโบ๊ะบ้าหน่อยดิเฮ้ยนะ มามาดาวอืมอืมดาวอยู่ไหนทุกคน วันนี้ใครเล่น Wild West Gold ป่ะ <laughs> เอาดาวมาให้โกหน่อยฮัลโหล มาดิครับ วายก็ได้นะโอ้โหมาวายตัวเดียวแบบนี้ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ เฮ้ย โอ้ป้าโอ้โหมีซ้อนอีก ไอมาไม่เป็นไรตามหน้าเอาจริงแล้วนะเออโอ้โหเห็นไหมต้องขู่ทุกคนนะ <laughs> ต้องขู่มันหน่อยแล้วนะเออนายอำเภอไม่ได้เจอนานนะครับผมนะ มา อย่างเงียบอยู่อีกสี่ free spin ฮะ อือหือ มาแล้ว มาช้าไปปะเนี่ย อือหือ มาวะเฮ้ย เอาเรื่องแต่ไม่โดนโอ้โหแถวสี่เสียดายนะฮะ โอเค เราไม่ได้ซื้อฟรีนะ เรามาโทโบ <laughs> นะฮะเป็นไงโปะปะโปะปะ มาเดี๋ยวก็มามันต้องมาครับ อือหือไม่ทันขาดคำหวานเจี๊ยบฮะ เป็นสามสิบนี่แหละเออลองเล่นดูคน bet สามสิบ bet สามสิบเล่นตอนเวลาสามทุ่มนะฮะ <laughs> โอ้โหดาวสองดวงฮะ นี่บอก trick ให้เลยนะเนี่ย ใครที่ใครใครที่เล่นอยู่นะฮะเล่น Wild West Gold ยังเล่นอยู่อ่าเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นเกมเกมหนึ่งที่เกมเก่าแล้วแต่บอกได้เลยว่าโคตรแซ่บเออนะฮะมา มาดิวายมาหนึ่งแล้วเมื่อกี้ดาวมาก่อนแล้วนะครับผมนะวันนี้มารีวิวเกมนะเฮ้ยเออบอก YouTube ด้วยนะ <laughs> มาดิครับโอ้พระเจ้าจอร์จ เอาเรื่องฮะอือหือ แบบนี้อีกห้า free spin นะยาวไป ทำมาอีกสักสามดวงนะดาวนะดาวครับผมดาว <laughs> นะฮะมา มามาดิครับเอาเรื่องว่าเฮ้ย เฮ้ยทุกคนมีสิทธิ์แตกหมื่นว่ะเฮ้ย โอ้โหสามดวงโอ้โห ของจริง เจ็ดโดพันสองไปแล้วฮะ เพิ่มมาอีกแปด free spin เอาเรื่องนะฮะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับโอ้โหนายเพอหน้ามาแล้วโอ้โหเซนเซเท่าไหร่สองพันเก้าหวานจริง มาอีกแล้วฮะตัวละครขอเป็นตัวละครด้านหน้าก็พอนะฮะบอกแค่นี้พอ เฮ้ย ถ้าหน้านายอำเภอหลังนายอำเภอนะอืมจะสุดยอดกว่านี้อีกตอนนี้ห้าพันเจ็ดแล้ว อืมถ้าถึงหมื่นไปเลยปิดคลิปเลยถ้าถึงหมื่นปิดคลิปเลยนะวันนี้ไม่โลภฮะเจ็ดพันละอีกเจ็ดฟรีไม่ถึงได้ไง <laughs> หรือว่าดาวมาอีกเนี่ย ดาวมาอีกเปล่า อืมดาวมาเปล่า ฮันแน่ <laughs> ไม่มาฮะ อืมเซนเซโอ้โหเก้าพันสองเอาเรื่องว่ะทุกคน นะโอ้สงสัยจะรีบปิดเร็วนะวันนี้นะอืม แหมรู้สึกไม่เนื้อไม่ตัวนะฮะโอ้โหมาเร็วเค็มเร็วอีกแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe กันด้วยนะอ่ะติดตามด้วยนะครับฝากติดตามช่องเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบ วี สาม ด้วยนะทุกคนนะฮะเป็นแบบช็อตเด็ดนะฮะอ่ะจิโกมาทำเป็นช็อตเด็ดนะครับไปติดตามกันด้วย แต่ตอนนี้มาก่อนเว้ยเฮ้ยมาดิวะ อีกสี่ free spin มาทุกคน ยาวไป <laughs> นะฮะ ใครที่บอกว่าเกมเก่าไม่โดนนะฮะแหมไปเล่นแต่เกมใหม่ผมบอกได้เลยเกมใหม่อ่ะไม่โดนนะฮะค่าย พี พี ต้องเกมเก่าเท่านั้นเออ ไม่เชื่อก็ไปดูย้อนหลังดูนะฮะโอ้โห ถ้าเคนวินอย่างเงี้ยสุดยอดบอกให้ทุกคน นะ อีกสองฟรีจัดไปตอนนี้หมื่นสองแล้วฮะ เอาย้ำมาอีกครั้งอย่าลืมฮะฝากกด subscribe กันด้วยนะครับคอมเมนต์มาได้ถ้าอยากให้จิโกเล่นเกมอะไรนะฮะไปดีกว่าทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน let's go ว้าว
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the